ในโลกที่ภัยคุกคามทางทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการป้องกันและโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลด้วยความแม่นยำสูงกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์สมัยใหม่ขีปนาวุธ HTM-5000 จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะอาวุธปลายแหลมแห่งอนาคตที่รวมเทคโนโลยีทันสมัยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกและความสามารถในการทะลวงระบบป้องกันชั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน HTM-5000 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งในคลังแสงแต่เป็นแพลตฟอร์มอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการป้องกันและการโจมตีแบบเชิงรุกในทุกสภาวะสนามรบ กำเนิดโครงการ HTM-5000 HTM-5000 เป็นผลลัพธ์ของความพยายามในการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมสงครามยุคใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบอาวุธที่สามารถทะลวงระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงการเริ่มต้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิจัยด้านเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงและกองทัพประเทศอุตสาหกรรมหลักในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ แนวคิดหลักของโครงการคือการพัฒนาอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เช่นฐานทัพตูต่อเรือเรดาร์ควบคุมกลางหรือแม้แต่ยานรบขนาดใหญ่จากระยะไกลโดยใช้ความเร็วสูงและระบบนำวิถีที่ซับซ้อนระดับ เอ ไอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำสูงสุด การออกแบบและโครงสร้างภายนอก HTM-5000 มีรูปลักษณ์เพรียวบางลักษณะคล้ายกระสุนปืนไร้แรงต้านอากาศด้วยดีไซน์แอโรไดนามิกขั้นสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นผ่านการทดสอบในอุโมงค์ลมหลายร้อยชั่วโมงลำตัวผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมไทเทเนียม อลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงทนต่อความร้อนในระดับที่สูงถึง สี่พัน องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับขีปนาวุธความเร็วไฮเปอร์โซนิกปลายหัวขีปนาวุธได้รับการออกแบบให้สามารถทะลวงวัสดุป้องกันที่มีความหนาแน่นสูงและยังรองรับการติดหัวรบหลายประเภททั้งแบบแรงระเบิดความร้อนแรงระเบิดแรงดันสูงหรือแม้กระทั่งหัวรบปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี สมรรถนะความเร็วเหนือเสียง หนึ่งในคุณลักษณะเด่นที่สุดของ HTM-5000 คือความสามารถในการบินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกที่มากกว่ามัคเจ็ดหรือประมาณ แปดพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูแทบไม่มีเวลาตอบสนอง การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ต้องอาศัยเครื่องยนต์ชนิดพิเศษที่เรียกว่า Scramjet Supersonic Combustion Ramjet ซึ่งทำงานโดยใช้ความเร็วของตัวขีปนาวุธเองเป็นแรงอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ส่งผลให้เกิดการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องแม้ขณะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง เครื่องยนต์ Scramjet ของ HTM-5000 ยังมาพร้อมระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่สามารถดึงพลังงานจากอุณหภูมิความร้อนสูงของตัวเครื่องมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่หาได้ยากในขีปนาวุธทั่วไป ระบบนำวิถีด้วย เอ ไอ ขั้นสูง HTM-5000 ใช้ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง Inertial Navigation System I N S Global Positioning System จี พี เอส และระบบนำวิถีอัจฉริยะโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Guided Targeting ซึ่งสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของศัตรูปรับเส้นทางการบินและเปลี่ยนเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ระบบ เอ ไอ ที่ติดตั้งอยู่บน HTM-5000 สามารถวิเคราะห์การทำงานของระบบเรดาร์และระบบต่อต้านอากาศยานของฝ่ายตรงข้ามได้ในเสี้ยววินาที จากนั้นจะเลือกวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อให้ขีปนาวุธไปถึงเป้าหมายโดยไม่ถูกสกัด ยิ่งไปกว่านั้นระบบนี้ยังสามารถเรียนรู้จากภารกิจที่ผ่านมาผ่านคลังข้อมูลกลางที่มีการอัปเดตตลอดเวลาช่วยให้ HTM-5000 รุ่นต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้นทุกครั้งที่ถูกปล่อยใช้งาน ระยะทำการและศักยภาพในการโจมตี HTM-5000 มีระยะทำการมากกว่า สองพัน กิโลเมตร และสามารถยิงได้จากแท่นปล่อยหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจากภาคพื้นดินเรือรบหรือเครื่องบินขับไล่ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายในเขตศัตรูได้โดยไม่ต้องเสี่ยงนำกำลังพลเข้าไปในพื้นที่อันตราย ความสามารถในการเจาะระบบป้องกันชั้นสูงทำให้ HTM-5000 กลายเป็นอาวุธที่สร้างแรงกดดันด้านยุทธศาสตร์ในระดับโลกโดยเฉพาะต่อประเทศที่ต้องพึ่งพาระบบป้องกันแบบตั้งรับเช่นระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบแพทริอตหรือ อีจิส ศักยภาพทางยุทธศาสตร์ ในเชิงยุทธศาสตร์ HTM-5000 ถูกจัดอยู่ในหมวดของ First Strike Weapon หรืออาวุธสำหรับการโจมตีครั้งแรกด้วยความเร็วและแม่นยำสูงทำให้สามารถใช้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเช่นศูนย์บัญชาการกลางสนามบินเครื่องเรดาร์หรือแม้แต่คลังอาวุธนิวเคลียร์ของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตอบโต้ได้ทัน ประเทศที่มีขีดความสามารถในการพัฒนา HTM-5000 จึงกลายเป็นผู้มีอำนาจในการควบคุมสภาวะสมดุลอำนาจของภูมิภาคและสามารถยับยั้งสงครามได้ผ่านการแสดงศักยภาพการโจมตีเชิงป้องปราม การทดสอบและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง HTM-5000 ผ่านการทดสอบการยิงจริงในทะเลทรายที่ห่างไกลโดยสามารถทะลวงเป้าหมายจำลองที่ติดตั้งระบบเรดาร์และป้องกันแบบครบวงจรได้ภายในเวลาไม่ถึง แปด นาทีนับจากเวลาปล่อยสู่เป้าหมายที่อยู่ไกลถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร การทดสอบยังแสดงให้เห็นว่า HTM-5000 มีความสามารถในการหลบหลีกขั้นสูงโดยสามารถเปลี่ยนวิถีได้แม้ในระยะใกล้เป้าหมายและสามารถลดความเร็วเพื่อหลอกล่อระบบจับเป้าของฝ่ายตรงข้าม ทีมวิศวกรยังคงเดินหน้าพัฒนารุ่นย่อยของ HTM-5000 ที่สามารถติดหัวรบอิเล็กทรอนิกส์หรือหัวรบนิวตรอนเพื่อรองรับสถานการณ์สงครามในมิติที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคต ความท้าทายด้านจริยธรรมและการควบคุม แม้ HTM-5000 จะมีศักยภาพสูงแต่การพัฒนาอาวุธที่อิงกับ เอ ไอ และความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกได้นำไปสู่คำถามด้านจริยธรรมในการใช้กำลังเช่นใครควรเป็นผู้รับผิดชอบหากระบบ เอ ไอ ทำการตัดสินใจผิดพลาด และขีปนาวุธที่มีความสามารถในการเลือกเป้าหมายเองควรถูกควบคุมอย่างไร นอกจากนี้การแพร่กระจายของเทคโนโลยีแบบนี้อาจนำไปสู่การแข่งขันทางอาวุธที่อันตรายและอาจลดระยะเวลาในการตัดสินใจก่อนเกิดสงครามใหญ่ บทสรุป อาวุธแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด HTM-5000 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่เป็นตัวแทนของทิศทางการพัฒนาอาวุธแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ความเร็วความแม่นยำความสามารถในการเรียนรู้และการหลบหลีกระบบป้องกันที่ซับซ้อน ในโลกที่เส้นแบ่งระหว่างความมั่นคงและความเสี่ยงบางลงทุกวัน HTM-5000 กลายเป็นหมากสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์โลกและอาจเป็นกุญแจที่ตัดสินชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสงครามยุคใหม่